เดี๋ยวเรามาก่อนแล้วก็ชับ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 เอาอันนี้ก่อนเลยนะครับผมนะไปได้น้องสวยงามนะครับผมนะโอเคได้ทันรอนแล้วตีดวงเจอไส้ตีเร็วไม่ได้ปุ๊บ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 มีตัวไหม โอเคนะผมตอนนี้มาแล้วนะครับผมนะ เราก็ได้อะไรมาเยอะมากนะครับ ชึบชึบอาตีหนึ่งสเต็ปมาเลยครับสวยตี นะครับผม เอาดวงก็เลยดวง นะครับผมสำหรับดวงมันอยู่เยอะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ตะกี้ผมก็นึกว่ามันอยู่กันเยอะนะครับผมจังหวะนี้มาครับจังหวะนี้ตีเรียบร้อยนะผมนะ เทลอนาถตีตีตีปั๊บปั๊บปั๊บชิบชับโชบปั๊บปั๊บปั๊บซื้อแข่งไม่ใช่ซื้อแข่งซื้อเกิดเรียบร้อยสวยงามนะผมนะตี ปั๊บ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 มาอีกทีเฮ้ยโอ้ยตัดแจกเอ้ย โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมดัง LUMIAIR นะครับผมนะในคลิปนี้นะครับผมมาเล่น lubu ในตำแหน่งของ jungle กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะแต่เกมนี้เนี่ยเราจะมาพิเศษหน่อยนะครับก็ ผมจะมาเล่นแบบ lubu ใส่ ตีเร็วอะครับนะ แต่ตอนนี้ช่วงนี้โทรศัพท์ก็ค่อนข้างจะหล่อนนะครับถ้าเล่นปัญญาอ่อนก็ขออภัยด้วยนะครับคือมันเดินไม่ค่อยไปนะครับบางทีถ้าทุกคนลองสังเกตไอ้ปุ่มเดินผมมันจะจึกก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 ึกนั่นแหละครับผมนะ โอเคนะผมก็ทำการฟาร์มไปก่อนละกันนะครับผมนะ โอเค นะครับ เอาบูก่อนเลยนะครับก็เกมนี้รูพลังแฝงขึ้นไว้ให้นะครับผมนะแต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากครับเพราะว่าผมเล่นสายโกส้นตีนนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของสายตีเร็วนะครับ ธนูนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของดาบตีเร็วสีแดงนะครับผม นะแล้วก็จะมีโอนิอาร์มด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สำหรับ lubu นะครับแต่ถ้าถามว่ารูนที่ผมใช้ตอนนี้ก็คืออะไรก็เป็นเจาะร้อยเหมือนเดิมนะครับ ผม พลังแฝงก็เหมือนเดิมนะครับเป็นพลังแฝงเดิมก็ที่ใช้ในคลิปที่แล้วนะครับที่เล่น lubu เลยนะครับ นะ แต่เมื่อก่อนเนี่ย lubu เขาเล่นดาบปักกันนะผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาเล่นอันนี้กันแล้วนะครับแต่มันน่าจะยืนได้นานตีหนึ่งสเต็ปนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ฝั่งศัตรูก็นำไปแล้วนะครับ2 คิวนะครับผม โอเคแล้วก็ฟาร์มไปก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับต้นเกมนะครับ รู้สึกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะดูที่ล่างจะมีประเด็นบ้างหรือเปล่านะครับผมนะ โอเคนะครับ นะครับผมนะถ้าใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะจังหวะนี้มาแล้วครับฟับฟับฟิบชับโชว์เรียบร้อยตีมหนึ่งสเต็ปนะครับผมตีเรียบร้อยกูปิง ไม่ได้ปิงมันหล่อนนะครับ ผมเสียใจจริงๆนะครับผมนะมาเลยครับ ตี นะครับผมสู้ไว้ นะครับผม โอเคนะครับ ตีเอาล่างก่อนแล้วกันโอเคได้ธนูเล็กแล้วนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะผมตอนนี้บ้านเราโดนยับมากนะอย่ารอไอ้นั่นหน่อยละกันมานะครับจังหวะนี้เอาดูก่อนละกันตีอาร์ติมิกสเต็ปตีตีสวยนะครับผมกูไม่ได้สวยงามอลังการงานสร้างนะครับผมนะตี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 ปั๊บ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 ชิปชับโชคเรียบร้อยไปได้อีกแล้วโดนไป assist ไปทราบนะครับผมนะ เฮ้ยเสียใจจริงๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป รอกลางก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เอาตังก่อนนะครับ โอเคนะครับผม นะ ก็ ผมเล่น ครับมุมจังหวะนี้นะครับ เอาวันนี้ก็เลยชิปชับโชอาติสไปตีตีอาติมิกสเต็ปเฮ้ยมันรอดเหรอเฮ้ยเกินสวยนะครับผมนะไปแล้วจ้านะครับผมนะตีดูเรือตีดูเรือมิกสเต็ปตีดูเรือมิกสเต็ป นี่นะครับสู้ไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ปั๊บเรียบร้อยนะผมนะน่าจะหนีรอดอยู่นะครับผมโอ้โห <laughs> โอ้เพื่อนช้าเกินไปอะครับโอ้ผมเลยตายเลยนะครับผม โอเคนะผมตอนนี้มาเอาเลสมาแล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ธนูแล้วนะครับผมนะสวยงามนะครับผมมาชิปชับโชว์ปั๊บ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 เรียบร้อยนะครับผมนะ โอเคได้ธนูแล้วเราจะขึ้นเป็น ในส่วนของ Spear of Longinus ก่อนละกันนะครับผมนะ หรือขึ้นเป็นตีเร็วก็ได้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนละกันนะครับผมนะ แต่เกมนี้ผมน่าจะออก spear ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บจับ โอเคขึ้นไปนี้ก่อนละกันนะผมนะ ดาบทารอนหรือเปล่านะชื่อทารอนนะจะไม่ผิดนะครับ โอ้ยล่างมีประเด็นเยอะเลยวะเราไปหน่อยละกันไม่รู้ทันไหม ชึบโอ้โหแล้วกูมาได้ในอาร์ติมิกสเต็ปสมัยตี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 หนึ่งสเต็ป ปั๊บชิปชับโชว์ฟับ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 กดแข่งหนึ่งสเต็ปโอ้โห โอ้โห เกินนี่ผมไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยผมแบบเล่นเต็มที่อะครับจะไม่ได้สักคิวกูละท้อจริงๆ นะครับผมนะ โอเคมาฟาร์มต่อละกันนะผมนะโอเค โอเคตอนนี้มาเคลียร์กลางนะครับผมนะโอเคนะครับ โหร่างโดนยับมากนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาก่อนแล้วก็ชับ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 เอาอันนี้ก่อนเลยนะครับผมนะไปได้น้องสวยงามนะครับผมนะโอเคได้ทันรอนแล้วตีดวงเจอไส้ตีเรือไม่ได้ปุ๊บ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 มีอีกตัวไหม นี่ก็จะมีอีกตัวนะผมนะ โอเคนะผมนะต่อไปขึ้นเป็นโอนิอาร์มเลยละกันนะผมนะสวยงามนะครับ ตีตีตีครับผมนะคือตีเร็วเกินนะครับดูดิครับนะ ถามว่า work ไหมก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมนะเล่นเซต item ที่นี่นี่โอ้โหตียังแรงตียังเร็วนะครับผมนะเล่นเซต item ที่เป็นมาตรฐานของ lubu นะจะโหดกว่านี้นะครับผมนะ โอเคนะครับตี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 เป็นไงตีโคตรเร็วอะครับโกงเกินนะครับผมนะ โอเคมาเอา dark ก่อนละกันนะหมูนะตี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 มิสเต็ปตีมิสเต็ปปั๊บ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 ตีตีตี ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นมาเยอะว่ะ เดี๋ยวผมออกก่อนละกันนะ กาลีกาบือดาชิโกเดชินาโบนะครับ สวย ตึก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 เตะทุบตีตีนะครับผมนะ นี่มันแก๊กประเทศไทยชัดๆดึงแม่นระดับจับวางนะครับผมนะเพิ่งดึงโดนตัวเดียวแล้วที่กูเล่นมาเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ ตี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  สวยงามนะครับผมนะสำหรับอิจิโกะนะครับตีเร็วอ้าวอย่างนี้มาเลยครับ slow next step นะครับผมได้ไหมเนี่ย อาตีแล้วปั๊บชิบชับโชว์ปั๊บปั๊บปั๊บตีตีเรียบร้อยนะครับผมนะ สวยงามนะครับ เอ้ยดูต่อเลย เดินเบาเบาเบา ดูมันเพื่อนตีสมัยตีตี นะครับผมนะ โอเคตอนนี้เราจัดไป5ตัวนะครับ assist ไป6นะครับผมเห็นแล้วท้อนะครับ assist โคตรเยอะนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับผม โอเคเอาล่างก่อนละกันนะครับผมนะตี ตีตีตีนะครับผมโอเคได้ล่างแล้วสวยนะครับ โอเคเพื่อนจะเอา dark หรือเปล่าแต่เรายังไม่เอาแล้วกันนะเพราะว่าผมมากลางก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็พยายามรักษาป้อมเปิ้มอะไรไว้นะครับผมนะ ชอบทิ้งเลนกันนะผมนะส่วนมากที่ผมเจอนะครับผม โอเคนะครับ เราไปเอาไปสเปียร์เอาลงยินุเลยละกันนะหมูนะอ้าว มาดิครับสกัดปั๊บปั๊บปั๊บชิปชับโช โอ้โหโดนแรงมากนะครับผมนะ ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่กันเยอะนะครับผมนะ นะครับผม <laughs> แกไปไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคเอาลงเอาเลสก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยใครเป็นเบิร์ดอะไรวะ <laughs> นะครับผมนะโอเคนะครับ โอเคนะผมตอนนี้มาแล้วนะครับผมนะ เราก็ได้อะไรมาเยอะมากนะครับ ชึบชึบอาตีมหนึ่งสเต็ปมาเลยครับ สวยตี นะครับผม เอาดวงกันเลยดวง นะครับผมสำหรับดวง น่าจะได้กลางนะครับผมจังหวะนี้ตีตีนะครับผมนะ ตอนนี้จะไป8นะครับผมนะ โอเคนะครับผม ตัดเวฟก่อนแล้วกันนะ สวยงามนะครับผมนะมันน่าจะได้ดิกเตอร์กันนะครับผมนะ เอ้ยยังไม่ได้เนี่ยโหมึงเอาดิกเตอร์กันยากกันช้าเกินเอ้ย ทีหนึ่งน่าจะได้แล้วเมื่อกี้นะมันตายเร็วไปนะครับผม โอเคนะครับ ปั๊บ เคเอากลางตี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 โอ้โห ดึงแบบผ่าน360องศาครับแกกูเห็นแล้วท้อนะครับผมนะไอ้สวะ ไอ้ซ่านะครับผมนะโอเคได้สเปียร์สเปอร์แล้วนะครับผมนะ โอเคมากลางต่อสวยนะครับ ไม่ใช่บางมาเรียนล่างนะครับผมนะ โอเคนะโอ้โหดึงไม่โดดอีกแล้วมึงดึงให้โดนบ้างเถอะนะ สำหรับแกล็กนะครับผมนะปั๊บ ทุบเราแรงนะครับผมเนี่ยเอาอันนี้ก่อนเลยปั๊บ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 ตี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 เอ้ย ตอนแรกทีมมันอยู่เยอะไม่ใช่เหรอ เออชาตะกี้ผมก็นึกว่ามันอยู่กันเยอะนะครับผมจังหวะนี้มาครับจังหวะนี้ตีเรียบร้อยนะผมนะ เทลอนาถตีตีตีฟับปั๊บฟับชิบชับโชบปั๊บปั๊บปั๊บซื้อแข่งไม่ใช่ซื้อแข่งซื้อเกิดเรียบร้อยสวยงามนะผมตี ปั๊บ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 มาอีกทีเฮ้ยโหยสัตว์แกเอ้ย นะครับผมนะ สวยงามนะครับผม โอเคตอนนี้จัดไป11ตัวนะครับตาย2 assist ไป9นะครับผมนะ ผมเป็นเครื่องช็อตตะกี้ช็อตนั้นอยู่เลยอะคือผมเข้าไปคนเดียวอะครับเพื่อนไม่คิดจะตามด้วยเลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวแทงจบเลยละกันนะผมนะ มา ulti ชึบชับโชว์ปั๊บเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับจบเลยละกันนะผมนะอ้าวเฮ้ยสำหรับดวงนะครับผมนะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะผมนะคลิปหน้ามาเจอตัวอะไรก็ติดตามรับชมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย